ลวดหนามอ่ะ
เอายอดธงชัยยังไม่จบต่อคลิป2หลวงพ่ออะไรนะ
หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพครับ
จังหวัด
แถวอุตรดิตถ์มั้งครับ
หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ
ครับ
เราก็มีเหมือนกันแต่ไม่ได้แขวนไว้ที่คอ
มีครับ ไม่ครับ
มีปาฏิหาริย์อะไรเกิดขึ้นกับเรา
ต กไปอยู่ที่
ของแบบนี้ ไม่เจอไม่รู้นะ
ใช่ครับ
ตอนนั้นเจออะไรขึ้นกับเรา
ก็ไปเที่ยวแล้ว เขาไล่
ตามภาษาวัยรุ่นน่ะ
ครับเขาไล่ตี
กี่คน
เยอะครับเขาไล่ตีผม ไปกัน 2-3 คนก็วิ่งกระโดดข้ามรั้ว
เรามี 2-3 คนเขามีกี่คน
มาโอ้รถอ้อมวนแล้วแหละครับ
10 คนได้ไหม
ถามว่า10 คนได้ไหมมันได้ครับแต่ว่า
เยอะกว่านั้นแน่นอนต่ำๆมี 10แล้วเกิดอะไรขึ้นวันนั้น
ใช่ครับ ก็ อยู่ทำไมพี่วิ่งดิ ถ้าอยู่ก็จมตรงนั้นแหละก็
จมกองเท้าแน่แล้ววิ่งแล้วมันยังไงต่อ
ครับผม วิ่งก็ข้ามรั้วไปได้ไงไม่รู้อ่ะ
รั้วสูงเท่าไหร่ได้ เท่านี้ได้ไหม 2-3 เมตรได้ไหม
รถสูงกว่ารถเทรลเลอร์นี้หน่อยหนึ่งอะพี่
อุ้ยมีเกือบ3 เมตรนะแล้วเรากระโดดข้ามไปโดยที่แบบ
ไม่เหยียบอะไรกระโดดวิ่งวิ่งแล้วก็โดดเลย
เกือบ 3 เมตร
ข้ามไปได้ไง
พอกระโดดเสร็จงงไหม
กระโดดแล้วก็วิ่งไปเลยไปนั่งซ่อนอยู่หลังกศน.นั่งซ่อนอยู่หลังห้องน้ำ
พอกระโดดข้ามกำแพงแล้วงงไหม
ตื่นเช้ามากูรอดมาได้ไง ก็งง
เพราะกำแพงสูงไม่น่าจะกระโดดได้ไม่น่าจะทีเดียวูผ่าน
มาด ครับมาดูแบบมาดูพระหลวงพ่อเดิมแตกเป็นเสี่ยงเลยไม่รู้แตกได้ไง แต่ไม่ได้โดนอะไรนะพี่แต่หลวงพ่อเดิมแตกเป็นเสี่ยงเลย
เป็นเนื้ออะไรครับ
เป็นเนื้อผงครับ
เนื้อผงแตกเป็นเสียงทั้งที่ไม่โดนอะไร
ครับผม แต่ว่าก็
แต่ก็เชื่อนะว่าน่าจะเป็นอิทธิฤทธิ์ของหลวงพ่ออะไรนะ
ใช่ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพครับ
หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพรอดจาก กองตีนมาได้ <laughs> โอเค